ถึงว่าหน้าคุ้นๆ ลุงพลป้าแตน เผยเคยร่วมงาน จ๊ะโอ๋งามพริ้ง CEO สาวคนดัง เรียกว่าตอนนี้กำลังมาแรงในโลกโซเชียล สำหรับจ๊ะโอ๋งามพริ้งหรือนางสาวปริศนาสาวสวยวัย 32 ปี เจ้าของแบรนด์สครับผิวชื่อดังโดยเธอผันตัวจากชีวิตแม่ค้าตลาดนัด มาขายของออนไลน์มีแบรนด์สครับผิวของตัวเองได้เงินหลายร้อยล้านจนมีฐานะรวยอู้ฟู่ ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 ในรายการลุยชนข่าวช่อง 8 ได้ไปสัมภาษณ์นางสมพรหลาโพหรือป้าแตนและนายชัยพลวิภาหรือลุงพลที่เคยมีโอกาสร่วมงานกับจ๊ะโอ๋ CEO สาว โดยลุงพลเผยภาพที่เห็นเมื่อ 2-3 ปีก่อนจ๊ะโอ๋ติดต่อมาให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ ตอนนั้นเท่าที่สัมผัสจ๊ะโอ๋ก็เป็นคนน่ารักดีสวยรวยและเก่งพูดจาดีสุภาพไม่ได้ดูมีท่าทีอะไร ได้ร่วมงานกันระยะสั้นๆ หากจำไม่ผิดเจอกัน2 ครั้งคือวันติดต่องานและวันที่ไปถ่ายงาน หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการติดต่ออีก ตอนนั้นถ่ายงานร่วมกัน2 วันทราบว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์แต่วันที่เขาฉลองยอดขาย เราไม่ได้ไปจากนั้นลุงกับป้าก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลย เราบ้านเห็นเขาเป็นคนสวยคุยดีพูดหวาน ก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ ลุงพลยังระบุอีกว่าตนไม่ค่อยได้ติดตามข่าวมีแต่ป้าแตนเห็นข่าวในโซเชียล ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นจ๊ะโอ๋มาเห็นภาพที่เขาถือแบรนด์สินค้าถึงจำได้ เพราะจ๊ะโอ๋ดูโตขึ้นกว่าที่เคยเจอ